เพิ่มเสน่ห์ให้ดวงตาด้วยขนตาปลอม วันนี้ครูลิลลี่จะมาสอนการติดขนตาปลอม ติดแบบง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะคะ การติดขนตาปลอมที่ถูกต้องนะ ติดยังไง ตำแหน่งของขนตา หัวตาหางตาอยู่ตรงไหน ความสั้นความยาว และวิธีการเลือกขนตาปลอมที่เข้ากับดวงตาของคุณสำคัญมากค่ะ อ่ะ เริ่มแรกนะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับขนตาปลอมก่อน ขนตาปลอมนะมีมากมายหลายแบบเลย แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือ แบบหัวสั้นหางยาว จะช่วยทำให้หางตาของคุณนั้นดูน่าสนใจ หรือช่วยแก้ปัญหาสำหรับสาวๆที่มีปัญหาเรื่องของตาตกนั่นเองนะคะหรือลุคการแต่งหน้าที่ทำให้ดูดวงตาโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ แบบที่สองคือหัวสั้น หางสั้น หรือที่เรียกว่าตากลมโตค่ะ เพราะส่วนของตรงกลางนั้นนะคะจะยาวกว่าค่ะ ให้ลุคแบบใสๆแบ๊วๆนะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาแบบหางตาตกมากๆนะคะ ขนตาแบบนี้ไม่สามารถที่จะช่วยรูปตาคุณได้นะคะ ส่วนเรื่องของรูปแบบขนตามีให้เลือกมาก ขนาดต้องให้เหมาะกับขนาดดวงตาของคุณ อย่างตาของครูลิลลี่เนี่ยเล็กตาปลอมนั้นก็จะต้องเล็กเหมือนกันนะคะ ไม่ควรเลือกที่เป็นแผงใหญ่ๆ เพราะมันจะทำให้ดูปลอมนะ ดูรู้ว่าติดขนตาปลอมแบบปลอมมากอะไรเงี้ยก็ไม่โอเค ส่วนความหนาหรือว่าความยาวอะไรเนี่ยก็เลือกตามขนาดของดวงตาคุณเป็นหลักนะคะ หรือว่าลุคการแต่งหน้าของคุณนั่นเองนะ เราจะมาเริ่มติดขนตาปลอมกันค่ะ อย่างแรกเลยครูลิลลี่จะขอแนะนำกาวติดขนตาปลอมก่อน สำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำให้ใช้กาวติดขนตาปลอมที่เป็นสีขาวหรือว่าแบบใสนะคะ เพราะมันจะไม่เลอะเทอะ ถ้าคนแบบมือแบบฉมังแล้วนะคะ สามารถใช้สีดำได้ เพราะสีดำมันจะช่วยทดแทนการเขียนอายไลเนอร์นะคะ การติดขนตาปลอมแล้วดูเนียนแนบสนิทกับดวงตานะคะ คือการเขียนขอบตาก่อนค่ะ คุณจะต้องเขียนขอบตานะคะ ด้วยดินสอเขียนขอบตา อาจจะใช้เป็นสีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้นะคะ สีน้ำตาลจะให้ลุคที่เป็นเป็นแบบหวานๆ แต่ถ้าอยากให้มันดูคมแล้วก็ตาดูโตมากขึ้น แนะนำให้เป็นสีดำค่ะ การเขียนขอบตานะคะ เราจะใช้ดินสอที่เป็นเนื้อนิ่มนะคะ มันจะเขียนง่าย วิธีการนะคะสำหรับมือใหม่ ถ้าคุณกลัวที่จะเอาดินสอแหย่ไป ที่ใกล้ๆตานะคะ คุณสามารถหลับตาแบบนี้ก่อน แล้วก็คือดึงหนังตาขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วคุณก็ค่อยๆเกลี่ย โดยสามารถใช้ตาอีกด้านหนึ่งเนี่ยมองนะคะ มองแล้วก็ control นะคะว่าเราเขียนถึงไหนแล้ว โดยเห็นไหมคะว่าคุณลิลลี่จะเขียนชิดโคนขนตามากๆเลยนะคะ ด้วยดินสอเนื้อนิ่มเนาะ มันจะเขียนแล้วติดได้ง่าย คุณอาจจะแบบรอไว้แป๊บหนึ่งให้มันแบบเซ็ตตัว เพื่อมันจะไม่ได้ลงไปเลอะที่ตาข้างล่างนะคะ โอเคไหม นี่ได้เรียบร้อยแล้ว แรกๆก็กลัวเหมือนกัน แต่พอทำไปบ่อยๆ มันก็จะชินนะคะ เนี่ยเราก็สามารถเกลี่ยๆแบบนี้ได้ ความสีดำมันจะช่วยขยายดึงให้ตามันดูโตขึ้น ก่อนติดขนตา ดัดขนตาปลอมให้งอนก่อน สำหรับคนที่ขนตายาวเราก็ปัดมาสคาร่า มีคนถามมาว่าความยาวนะของขนตาปลอม ควรประมาณเท่าไหร่นะคะ ตอนติดขนตาปลอมให้คุณใช้แหนบดึงนะคะ ทรงมันจะได้ไม่เสียนะคะ ส่วนของหัวขนตาที่ถูกต้องนะ เขาจะเริ่มอยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ ส่วนความยาวนะคะจะอยู่ที่บริเวณขนตาเส้นสุดท้ายของคุณค่ะ นี่ ตึงวัดมาได้แล้วนะ ส่วนที่ไม่ใช้เราก็จะตัดออกนะคะ ใช้กรรไกรตัดขนตานะคะ ในการตัด จึงนะให้จับแบบนี้ค่ะ เราก็จะทาเน้นกาวที่บริเวณหัวกระหางค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะหลุดได้ง่ายนะ จะติดง่ายหรือยากเนี่ย มันจะอยู่ที่ขั้นตอนนี้ค่ะ คุณจะต้องรอนะคะ ให้มันเซ็ตตัวจนมันเริ่มหนืดๆพอ พอมันเริ่มแห้งเนี่ย มันก็เริ่มจากไม่เห็นกาวถูกไหม นี่คือเริ่มใช้ได้ละ เนี่ยถ้าสังเกตแบบนี้ โอเค เราเริ่มเอามาติดได้แล้วนะคะ วางขนตาแบบนี้ เห็นไหม แล้วใช้นิ้วอีกข้างหนึ่งในการช่วยแบบดันเขาเข้าไป แล้วก็ปล่อยอีกข้างหนึ่ง เห็นไหม แล้วจากนั้นเราใช้ทำแบบนี้ค่ะ ไหมขนตาปลอมมันช่วยตาได้มากเลย ทำให้ตาดูโตขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าพอมีขนตาปลอมแล้วแบบตาคุณดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ชวนน่ามองมากเลยนะ แล้วก็เทคนิคเพิ่มเติมนะคะ สำหรับแบบถ้าเราติดขนตาไปแล้วมันยังแบบเห็นเนื้อขาวๆ มันยังดูแบบไม่เนียนนะ ให้ใช้นะ เอ่อ อายไลเนอร์ในการเก็บงาน เห็นไหมสมมติตรงนี้มันยังไม่ไม่ดำใช่ไหม คุณก็แบบแต้มๆเข้าไปในนี้นะคะ หรืออยากจะแบบตวัดหางก็ได้นะคะ คุณก็จับ จับยกหางตาขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นเส้น liner แบบนี้มา คุณก็เขียนเพิ่มไปได้แบบนี้ ให้ให้รู้สึกว่าตาดูยาวขึ้นนะคะ แบบนี้ แค่นี้เองเพิ่มแค่นี้ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็ขอให้สนุกกับการแต่งหน้าค่ะ ฝากติดตามเพจครูลิลลี่สอนแต่งหน้าด้วยนะคะ